มาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
สิบนาทีที่แล้วครับ
อ๋อ
โอ้ยเราลืมไปนั่นว่ะ ลืม power cord
Power cord <laughs> สำหรับ Mac
แต่ไม่เป็นไรเขากำลังหาให้อยู่
Power cord คืออะไร
Power cord เสียบคอมอ่ะ
แม็ก
อ๋อพี่จะเอามาให้นะ
อ้าวจริงเหรอ
เออ
เยี่ยมมาก ยังไงอ่ะเขาติดไม่ได้เหรอเขาไม่ให้ติด
อืม งงงอยู่ มันพอนึกว่าสองวันใกล้เล่นมันก็รู้สึกมันใกล้แต่ ยังไม่รู้สึกจริงๆว่ามันใกล้คือสมองมันบอกว่าใกล้แล้วนะ แต่ร่างกายมันยังแบบ <laughs> ยังไม่รู้สึกเลย <laughs> ว่าใกล้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆยังไม่รู้สึกอะไรมาก แต่พอคิดถึงก็รู้สึกว่ามันก็เออเร็วเนาะ ไม่รู้สึกว่าได้ทำอะไรเท่าไหร่ ไม่ได้คิดถึงมันเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ตื่นเต้นมากเลย อืม
รู้สึกโอเค <laughs> อืม
คิดว่าต้องวอร์มเยอะขึ้น เพราะหลังจากเล่นที่กรุงเทพใช่ไหมครับ แล้วก็หยุดไป พร้อมกับ เอ่อลันลาอยู่ในนิวยอร์กสักสองสามวันอะไรเงี้ย ก็จะต้องกลับมาจูนกับร่างกายว่าโอเคทำยังไงให้ ให้เราพร้อมอะไรเงี้ยอืม ก็คิดว่าคงจะต้องใช้เวลาเยอะ การวอร์มเยอะขึ้นนิดนึง <laughs> แต่ก็ดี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  ก็เจอ space ใหม่ ก็ ต้องทำความรู้จักมันอีกทีนึง
ข้างนอกมองจากข้างนอกนึกว่าเป็นโบสถ์ ดีนะ มันมืดมืด เหมือนถ้ำเลย
ตอนนี้เพิ่งเข้ามาไม่กี่ชั่วโมง ยังกำลังทำความรู้จักกับสถานที่ เอ่อ ก็เลยยังรู้สึกว่ายัง introduce กันอยู่ ยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเจ้าของพื้นที่หรืออะไรแบบนี้ ก็ต้องอยู่ในนี้สักพักหนึ่ง แล้วก็ซ้อมกันไปมาแล้วก็ลองดูว่าแบบพวกฉากที่เราเอามาจะเป็นยังไงใน space นี้ โชว์ที่เล่นกันที่กรุงเทพจะเป็นยังไงใน space นี้
ก็โอเคนะหมายถึงว่ามาครั้งนี้รู้สึกว่าคือถ้าเกิดมาตอนครั้งที่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยสบายตอนเดินอยู่ในเซ็นทรัลพาร์คก็ชอบ เมื่อคืนได้ไปเชลซีก็ก็ชอบเหมือนกันรู้สึกว่าบรรยากาศเมืองเก่าๆก็น่าสนใจดี
ชอบนิวยอร์กมาก สวย คนสวย แต่งตัวสวย เมืองสวย ร้านสวย มีเสน่ห์ คนหลากหลายดีค่ะ อยากอยู่ เห็นแล้วอยากอยู่ สวยดี สวยมาก
มันไม่มีอะไรที่ชอบแบบว้าวว้าวอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกดีโดยรวมมั้งมันเป็นความรู้สึกที่แบบดีจังดีจังอ๋อใช่ล่าสุดก็คือซ้อมเมื่อวานที่เซ็นทรัลพาร์คอันนั้นชอบมากเป็นความรู้สึกใหม่ที่แบบเป็นการซ้อมที่อยู่ใน park ที่จริงๆแล้วก็มีคนเยอะแต่มัน open แล้วอากาศมันเย็นแต่มันมีแดดอะไรเงี้ยมันเป็นทุกอย่างที่เราชอบเราเป็นคนชอบอากาศเย็นแล้วมีแดดแล้วก็ได้ซ้อมด้วยซ้อมละครด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้ move ใน environment แบบนั้นมันรู้สึกใหม่ๆหลายอย่างมันก็เจออะไรใหม่ๆเยอะอะไรเงี้ยเรา connect กับอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยทำได้ด้วยตัวเองมาก่อนแล้วพอมาอยู่กับหญ้าอยู่กับแดดอยู่กับ park อยู่กับคนอะไรเงี้ยแบบเอ๊ะอ๋อมันมีอยู่ดีๆมันก็สร้าง connection ใหม่ๆในร่างกายให้ได้ด้วยด้วย environment ที่เปลี่ยนไปแล้วเราก็ชอบ Central Park อยู่แล้วรู้สึกว่ามันเป็น space ที่แบบน่ารักอืม
อีกสามชั่วโมงแสดงรู้สึกไงบ้าง
ก็คิดว่าตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่คิดว่าอีกสักสองชั่วโมงจะตื่นเต้นนิดหนึ่ง
Validate my story.
That garbage?
Yep.
ก็อาจจะมี
You didn't drink all these beers?
No.
อาจจะมีกังวลนิดหน่อยช่วงแบบ
Okay.
อันนี้ของใครเมื่อวาน
ความ เปลี่ยนความอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าน่าจะสนุกดี
I can't believe that there aren't rats here with all this
น่าจะสดสด
ส่วนถุงนี้จากเมื่อวาน
ครับ
อีกสามชั่วโมงจะเล่นรู้สึกไงครับ
พยายามเตรียมตัวตัวเองอยู่ พยายามคิดคำคามชิวชิว อย่าไม่ให้รู้สึกอย่างนั้นจะได้แบบ relax แต่ไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่า นั่นแหละครับเพราะเมื่อกี้คอนนี่ก็ทักว่าแบบทำไมดู calm จัง ดูแบบเออตื่นเต้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาบอกเอ้ยทำไมพวกอยู่ดู calm มาก calm เกินไปหรือเปล่า
อีกสามชั่วโมงจะเล่นรู้สึกไงครับ
อะไรนะ
สามชั่วโมงจะเล่นรู้สึกยังไงครับ
รู้สึก ดี รู้สึกตื่นเต้น
Yes. Okay, we finish our tour. I got distracted by garbage. So, see what I can do. Okay.
เป้ อีกสามชั่วโมงจะเล่นรู้สึกไงครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเล่นละต้องเล่นละรู้สึกว่าโอเคโอเคโอเคถึงเวลาแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้
อย่างเรียบร้อยดีไหมครับ
On the way ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แค่เคลียร์พื้นที่ ก็น่าจะ
สามชั่วโมงจะเล่นรู้สึกไง
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นดี ว่าจะไปวอร์มแล้วเพิ่งตื่น
ครับทุกอย่างสบายไหม
กำลังหงุดหงิดครับ
เรื่องอะไรครับ
<laughs> คือตามกฎหมายแล้วเราจะต้องมีป้ายไฟ exit เยอะมาก รอบโรงละคร แล้วก็ คืออยากจะทำงานออกมาเป็นกึ่ง installation art ไฟ exit ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าตามกฎหมายแล้ว จะต้อง มีทางหนีทีไล่ให้กับผู้ชม ซึ่งไม่รู้ว่าทางหนีไฟอยู่ตรงไหน เออเช่นผืนนี้อาจจะต้องเอาลง เพราะว่า ผู้ชมอาจจะไม่มีปัญญาเปิดผ้าผืนนี้และวิ่งหนีออกไปได้ อาจจะวิ่งชนผ้าพลาสติกและล้มตายได้ ต้องตัดออก เกิดความหงุดหงิดกำลังคิดอยู่ว่าจัดการยังไงดี
แล้วมีอันอื่นอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ นอกนั้นก็เรียบร้อยแล้วทุกอย่าง is done
นอกจากไอ้
นี่แหละ
ทางหนีไฟมีอย่างอื่น happy ไหมครับ
ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่า จริงๆแล้วมันควรจะต้องเต็มกว่านี้ <laughs> คือมันยังไม่สะใจ มันยังไม่แบบ ไม่สุด มันกักกักอยู่กึ่งกลางๆ แล้วเหมือน อืม
รู้สึกไงที่ใกล้จะเล่นแล้ว
ก็ ก็
ก็เหมือน ที่ไทยเลยมั้ง เออก็ปกติว่าจะเจอคนดูไงคนดูเยอะหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย แล้วก็ อย่าให้แม่งค้างอีกนะวิดีโอ มีเล่นแค่หกรอบเองเนี่ย คือแบบที่ไทยมันเล่นพลาดได้ไงเพราะว่าเออเดี๋ยวคงเล่นใหม่คนมาดูได้นี่ก็ไม่อยากให้เขาพลาดไง เออจะรู้สึกผิด
โอเค take care จ้ะ ใช้คำว่า Before Hallelujah Before โอเคสามสี่ Before Hallelujah โอเคนะครับ